รถเข้าใหม่ค่ะ เอาขึ้นเทรลเลอร์มาให้เลยถึง 8 คันนะ Toyota Altis GR Sport ก็มีมาให้ถึง 2 คันนะ และก็ตัว Hybrid Entry นะคะ หรือจะเป็นตัว Vios รถหน่วยงานปลดประจำการน่าใช้งานทั้งนั้นเลยพี่ๆค่ะ 8 คันจุกๆ มีไมล์เริ่มต้นที่ 20,000 30,000 40,000 50,000 อยากได้คันไหน ติดตามกันได้เลยนะคะ นี่รอเอาลงนะคะ รอเอาลงจากเทรลเลอร์ รายละเอียดรถจะสวยขนาดไหนรอชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ มาเจอกับน้องกิ่งอีกเช่นเคยนะ วันนี้เรามีอัปเดตรถเข้าใหม่พี่พี่ขา8 คันเลยทีเดียวนี่เอาขึ้นเทรลเลอร์มาให้แบบนี้เลยนะคะ ยังเอาลงไม่หมดเลยนะคะพี่พี่ขารถเราเอาขึ้นยานมาให้แบบนี้จะไม่มีการขับมาให้รถมันช้ำนะคะพี่รถสวยๆเกรด A ทุกคันนะคะ นี่เลยเริ่มที่คันแรกนะ Altis 1.8 GR Sport ปี 2019 ก่อนอื่นที่จะไปลงรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถสวยๆ จากทางบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ หรือถ้าวันนี้น้องกิ่งรีวิวไปที่คันไหน ถูกตาถูกใจพี่ๆก่อนนะคะ สามารถโทรหรือทัก inbox มาได้เบอร์โทรโชว์ไว้ด้านล่างนี้แล้วนะ มาเริ่มที่คันแรกนี้เลยค่ะ แจ้งก่อนนะว่านี่คือรถเข้าใหม่เอาลงมาจากเทรลเลอร์ยังไม่ได้ล้างปรับสภาพใดๆ ราคายังไม่มานะคะพี่ๆขาน้องกิ่งจะ รายละเอียดเนาะลงรายละเอียดไปก่อนนะว่าเป็นรุ่นอะไรรถเป็นสภาพแบบไหนในเรื่องของราคา สามารถแคปหน้าจอแล้วก็ทัก inbox มาสอบถามเพิ่มเติมได้ อย่างรุ่นนี้นะคะ Toyota Altis 1.8 GR Sport ค่ะ คันนี้ปี 2019 นะ รถสวยๆเลยนี่มาสภาพเดิมๆ GR Sport รถหายากมากนะคะ ทะเบียนนี้สวยๆเลย ตัวรถเป็นสีดำไม่มีบุบไม่มีชนนะคะ มาสภาพกริบๆเลยนะอ่ะมาดูภายในกันสักนิดนึงละกันนะคะ รุ่นนี้บอกเลยนะว่าหายากใครหาสเปคนี้อยู่รีบเลยนะคะ เบาะไม่มีแตกไม่มีฉีกนะคะ มาสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย รถเราจะมีการเก็บงานและปรับสภาพให้นะคะ ไม่ต้องห่วงเนาะ การันตีเรื่องโครงสร้างละกันนะคะ ว่ารถของเราประวัติดี เครดิตดีนะคะ ยื่นจัดฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้มาดูคันที่ 2 กันหน่อย Toyota Vios 1.5 ตัวมิดค่ะ รถหน่วยงานปลดประจำการคันนี้ปี 2019 สีบรอนซ์เงินนะ วันนี้เราเอาเข้ามาให้จะมีสีบรอนซ์เงินและสีขาวนะคะ 1.5 ตัวมิดนะ เป็นตัวรองท็อปนะคะ นี่เลย สภาพสวยๆเดิมๆเลย ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชน รถมีคราบฝุ่นคราบดินตามการใช้งานนะคะ แต่ว่านี่ดูเรื่องโครงสร้างเลย ไฟท้ายไม่มีรอยแตกนะคะ สภาพมาสวยๆ แม็กไม่มีแตกไม่มีกินขอบไม่มีรูดฟุตบาทมาอย่างแน่นอน เดี๋ยวสปาให้ใหม่สวยๆนะคะ ราคายังไม่มานะคะพี่ๆคะรู้สึกคันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าเท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยมากๆ และที่สำคัญนะวันนี้เราเอารถที่ไมล์ประมาณ 20,000 30,000 มาให้ด้วยนะคะ1.5 ตัวมิดนะคันนี้ คันไหนต่อดีอ่ะขออนุญาตนะคะ มาที่คันนี้ต่อเลยละกัน Toyota Altis 1.6 ตัว G ค่ะ ปี 2019 นะคันนี้นะ ปี 2019 คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 40,000 กว่านะคะ 40,000 กว่า 1.6 ตัว G รุ่นท็อปเลยของเครื่อง 1,600 นะคะ สเปคเดิมรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์นี่เลย สภาพสวยๆเลยนะคะ สภาพสวยๆเลย สนใจอยากได้รถไมล์น้อยๆไว้ใช้งาน คุ้มสุดเลยใครได้เห็นคลิปนี้นะคะ ได้เห็นก่อนใคร ได้เห็นสภาพรถก่อนปรับสภาพนะคะ นี่ภายในของคันนี้นะคะ นี่มาดูสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ มาแบบสวยๆกริบๆเลยนะคะ แทบไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยเนาะเบาะไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยขาดนะคะ สภาพเดิมๆรถไม่มีบุบไม่มีชน เราการันตีเรื่องโครงสร้างให้นะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนัก ไม่มีจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ หรือจะเป็นอีกคันหนึ่งคันนี้นะคะ Toyota Altis 1.5 ไอ้ขอโทษที 1.8 ตัว GR Sport นะคะ GR Sport เรามีมาให้ 2 คันสีดำเหมือนกันสเปคเดียวกันปี 2019 คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 110,000 กิโลนะคะ 110,000 กิโลใครอยากได้นะคะ รีบทัก inbox หรือโทรมาสอบถามได้เลยจำทะเบียนไว้นะคะพี่ๆขา ราคาเดี๋ยวแจ้งกลับอีกทีหนึ่งนะคะ รถเพิ่งเข้ามาเรายังไม่มีราคามานะคะ รีบเอามาถ่ายรีวิวให้เห็นกันก่อนเนาะนี่สภาพสวยๆเลยนะคะ รถถ้ามีริ้วรอยตามการใช้งานนะคะ เดี๋ยวเราปรับสภาพให้เดี๋ยวบิ้วให้ใหม่สวยๆเลย เรามาดูเน้นเรื่องโครงสร้างละกันเนี่ยรถไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนนะ มาสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รอบคันไม่มีริ้วรอยหรือว่าอุบัติเหตุมา นี่คือรถสภาพที่เพิ่งลงมาจากเทรลเลอร์ ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ ใครได้เห็นคลิปนี้นะบอกเลยว่าได้ไปคือโคตรคุ้มนะโคตรคุ้มเลย มาต่อที่ Vios กันบ้างนะคะ 1.5 ตัวมิดคันนี้ปี 2019 นะ ปี 2019 เลขไมล์อยู่ประมาณ 37,000 นะคะ เลขไมล์ 37,000 ถ้าผิดพลาดหรือว่าจำผิดคันขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ปุบปับอยากมาถ่ายรีวิวให้ชมกันอ่ะ Toyota Vios 1.5 ตัวมิดข่าวคันนี้ปี 2019 นะ ปี 2019 อ่ะ สวยๆเลย นี่คือสตาร์ทรถไว้อยู่นะคะ สตาร์ทรถไว้อยู่ยังไม่ได้จอดเลยขอถ่ายรีวิวก่อนละกัน มาสภาพสวยๆเลย ไฟ daylight มีมาให้มีไฟตัดหมอกมา รุ่นนี้นะคะ ยอดราคาของไฟแนนซ์นะได้สูงปี๊ดเลย ใครอยากออกรถฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 5,000 กว่านะคะ แนะนำเลยรุ่นนี้ ขอรายได้ 2 เท่าของค่างวดหมื่นต้นๆนะคะ เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย พี่ขาได้รถปีใหม่ไมล์น้อยๆนะคะ และที่สำคัญฟรีดาวน์ด้วย ถ้าสนใจนะคะ อย่าลืมนะโทรเข้ามาได้เลยนะคะ โทรก่อนได้มีสิทธิ์ได้เลือกรถก่อนนะคะ วันนี้มาให้แบบสภาพสวยๆเลย ตัว Vios นะคะ ความพิเศษที่เขามีมาให้คือ รุ่นรถเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปใช่ไหม แต่ว่าระบบแอร์นะเขาเป็นแบบออโต้ให้พวงมาลัย multifunction พร้อมกับตัวจอที่เชื่อมต่อกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 3 กว่าค่ะคุณพี่ขานะปี 2019 ขอคุณแม่ Confirm ราคามาให้อีกรอบหนึ่งละกันนะคะ น้องกิ่งยังไม่แจ้งเรื่องราคาเนาะมาดูอีกคันหนึ่งรุ่นนี้ปี 2020 เป็นตัว 1.5 มิตรเช่นเดียวกันนะคะ เลขไมล์ 66,000 นะคะ เลขไมล์ 66,000 วันนี้เอามาให้แบบไมล์น้อยๆ ทั้งนั้นเลยนะ ใครไวใครได้นะคะ คุณพี่ขาบอกเลยรถมือเดียวประวัติศูนย์ เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบนะคะ เราคัดเกรดรถมาให้เรียบร้อยแล้วนะ และที่สำคัญเอาขึ้นเทรลเลอร์มาให้เลยไม่ต้องไปขับมา เลขไมล์ไม่มีขยับเขยื้อนกับคุณพี่นะ ไมล์น้อยๆทั้งนั้นนะ ใครสนใจนะคะทัก inbox สอบถามมาได้เลยอ๋อลืมคันสุดท้ายไปดูคันนี้กันหน่อยอ่ะ เหลืออีก 2 คันสีดำนะคะเผื่อใครชอบรถสีดำใช่ไหมนี่ Toyota Altis 1.8 Hybrid ตัว Entry ค่ะ คันนี้ปี 19.20 นะคะ ปี 19.20 เลขไมล์แค่หลักหมื่นนะคะ เลขไมล์แค่หลักหมื่น โอ้โห สภาพสวยทั้งนั้นเลยนะวันนี้ ที่น้องกิ่งอยากมาถ่ายรีวิวให้เห็นในสภาพแรกเข้าของเรานะคะ อยากให้พี่ๆได้เห็นว่าเราคัดเกรดรถมา ดีมาสวยขนาดไหน และรถเนี่ยเป็นรถเกรด A รถมือเดียวประวัติศูนย์ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก ไม่มีจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ มาดูภายในคันนี้กันหน่อยมา นี่คืออ๋อรถล็อกแล้วโอเค ไม่เป็นไรค่ะคุณพี่ขานะ ใครสายไฮบริดอยากได้ไฮบริดหารุ่นนี้สเปคนี้สีนี้อยู่ มีเข้ามาคันเดียวเท่านั้น และนี่เป็นสต็อกคันเดียวในร้านของเรานะคะ หรือจะเอาเป็นคันนี้ดี Toyota Vios ค่ะ 1.5 ตัวมิดนะ สีดำ สีดำก็มีเข้ามาคันเดียวเช่นเดียวกันนะคะ ปี 2019 เนาะรายละเอียดภายในก็จะเป็นสเปคเหมือนคันอื่นๆที่น้องกิ่งพารีวิวให้ชมกันอ่ะวันนี้ก็ขอสรุปนะคะ เรามี GR Sport เข้ามาถึง 2 คัน และมี 1.8 Hybrid Entry มี 1 คัน และตัว Vios นะมีกี่คัน 1 2 3 4 4 คันเลยด้วยกันนะคะ ใครสนใจเห็นคลิปนี้แล้วถูกใจคันไหนสามารถแคปหน้าจอป้ายทะเบียนนะคะ และแจ้ง inbox มาสอบถามได้เลยนะคะ อย่าลืมแจ้งแอดมินนะว่าดูรีวิวรถเข้าใหม่ที่น้องกิ่งรีวิวนะคะพี่นะเดี๋ยวทางแอดมินเขาจะส่ง contact ลูกค้าให้น้องกิ่งติดต่อหาอีกทีนึงนะคะ วันนี้ก็ขอฝากรถเข้าใหม่ไว้ด้วยนะคะ รออัปเดตตอนที่ปรับสภาพเสร็จที่เป็นสภาพนางฟ้าแล้วนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนสนใจทัก inbox โทรสอบถามกันเข้ามาได้เลย คลิปนี้น้องกิ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ